ในตอนนี้เนาะหลายๆคนก็ติดตามเรื่องของโอลิมปิกนะครับที่กรุงปารีสก็เป็นอย่างไรบ้างครับพี่เกตในช่วงนี้
ใช่ค่ะในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานะคะก็ต้องขอแสดงความยินดีอย่างยิ่งเลยนะคะกับจันทร์แจ่มนะคะที่สามารถคว้าเหรียญทองแดงนะคะในการแข่งขันมวยสากลสมัครเล่นรุ่น 66 กิโลกรัมหญิงนะคะในมหกรรมกีฬาโอลิมปิกเกมส์ 2024 ณ กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสนะคะโดยจันทร์แจ่มนะคะก็ออกมาเปิดใจหลังจากที่คว้าเหรียญทองแดงนะคะมาได้สำเร็จนะคะโดยความเคลื่อนไหวหลังจากการแข่งขันมวยสากลสมัครเล่นนะคะรุ่น 66 กิโลกรัมหญิงรอบรองชนะเลิศซึ่งคุณบีนะคะหรือว่าจันทร์แจ่ม สุวรรณเพ็งนะคะนักชกขวัญใจชาวไทยก็พ่ายแพ้ให้กับอิมานเคลิฟนะคะกำปั้นสุดแกร่งชาวแอลจีเรียค่ะไป 0-5 เสียงนะคะตกรอบรองชนะเลิศนะคะแต่ก็คว้าเหรียญทองแดงนะคะเหรียญทองแดงมาให้ทีมชาติไทยได้สำเร็จค่ะโดยจันทร์แจ่มนะคะก็กล่าวว่าต้องยอมรับนะคะว่าคู่ต่อสู้นะคะทั้งเร็วแล้วก็ยาวด้วยนะคะตัวยาวด้วยแล้วก็เร็วเขาบอกว่าเร็วกว่าปกติด้วยนะคะเขาบอกว่าเราก็พยายามเข้าไปแล้วแต่มันเข้าไม่ถึงนะคะก็พยายามสู้อย่างเต็มที่แล้วค่ะความหนักหน่วงของเขายังเหมือนเดิมขนาดหนูไม่ได้เข้าไปแบบโจมตีแล้วโดนเยอะก็ยังมีพลาดโดนนับเลยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่จันทร์แจ่มบอกนะคะเปิดเผยหลังจากที่จบการแข่งขันนะคะแล้วก็บอกว่าขอบคุณกำลังใจจากทุกคนที่ส่งให้หนูนะคะวันนี้หนูสู้เต็มที่แล้วทำได้เต็มที่ได้แค่เหรียญทองแดงก็ขอโทษแล้วก็ขอบคุณมากๆค่ะ ก็เรียกได้ว่าเต็มที่แล้วจริงๆนะคะเชื่อว่าเต็มที่แล้วอย่างที่ทุกคนได้รับชมการแข่งขันไปนะคะว่า คุณจันทร์แจ่มก็สู้เต็มที่แล้วนะคะแล้วก็ความทุ่มเทแล้วก็ความมุ่งมั่นของเธอก็จะถือว่าเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักกีฬารุ่นหลังๆด้วยนะคะให้กับคนไทยทุกคนด้วยแล้วก็ขอให้ทุกคนก็เป็นกำลังใจให้กับจันทร์แจ่มต่อไปด้วยนะคะ
ครับผม
ก็ยังไงก็ยินดีกับความสำเร็จในครั้งนี้ด้วยค่ะสำหรับเหรียญทองแดงโอลิมปิกเกมในครั้งนี้ค่ะ
ครับผมครั้งหน้ายังมีอีกนะครับก็ค่อยว่ากั่นเนาะอันนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับถือว่าได้ที่3ของโลกเลยนะโอลิมปิกนะครับก็ไม่ธรรมดานะครับก็ต้องแสดงความยินดีกับประเทศไทยเราเนาะแล้วก็แสดงความยินดีกับคุณจันทร์แจ่มด้วยนะครับ
ใช ใช่ค่ะ อืม ค่ะ